เช้าวันนี้ก็รออีกประมาณ10กว่านาทีนะคะเด้อ10กว่านาทีนะคะพอบ้านก็มาตามแล้ว เหลือ10นาทีนะคะขอเพื่อนๆอีก11แม่วดีรัตน์บอกว่าสวัสดี สวัสดีจ้าพี่อุไรนะคะ พี่อ้อรังสีมาบอกว่าสวัสดีพี่อุไร สวัสดีแม่แดงสวัสดีพี่แดงนะคะจาก แม่อุไรนะคะ แม่แอมของเขาก็บอกว่าสวัสดีกันทลาลมกับอำเภอยางชุมน้อยเนาะกะอยู่ใกล้กันค่ะพี่น้องคะ ก็แถวนี้จะปลูกพริกปลูกหอมกระเทียมเนาะร้อนไหมคะร้อน <laughs> อาบน้ำผมก็ยังบ่แห้งยังว่าร้อนอยู่พี่น้อง ค่ะ สวัสดีครับเพิ่นว่าคุณภาษาอังกฤษเพิ่น <laughs> สวัสดีนะคะขออภัยด้วยค่ะเด้ออ่านดีค่ะพี่ใบสอน มาแล้วจ้านะคะ สวัสดีนะคะเอ็นฟ้า มาถึงกลางคืนเนาะ มาถึงบ้านมาช่วงบ่ายเมื่อวานมาช่วงบ่ายรอพอ <laughs> มา2-3 มือปานใหญ่บ้าน มาส่งกำลังใจนะคะกันทลาลมกับอำเภอยางชุมน้อยเนาะกะอยู่ใกล้กันค่ะพี่น้องคะ ก็แถวนี้จะปลูกพริกปลูกหอมกระเทียมเนาะสองคลิปพี่น้องบ่ได้ฮอด3มื้อวาน <laughs> จัก พอยังก็เอาลงไปก่อนนะพี่น้องค่ะ พอดีดึกมาแล้วก็นอนหลับป๋าโทรศัพท์เลยนาเนาะค่ะเนาะ สวัสดีน้องพึ่งจ้าใส่เนาะพี่พึ่งมาแล้วบ่ <laughs> ไปเบิดแล้วมาใหม่ พี่อ้อกลับมาใหม่นะคะแม่วดีละสวัสดีน้องหนึ่งจ้าเพิ่นว่า แม่ประธานสาวสวนเฮาก็บอกนะคะ สวัสดีพี่ มาดามปิ่นคนสวยเพิ่นทักทายกันเนาะค่ะเนาะ <laughs> หน้าเพิ่นก็บอกว่าให้ขึ้นเวทีพี่น้องคะน้องใบสอนบ่ได้ขึ้นหลายมือเนื่องจากว่าอินเทอร์เน็ตไม่มีนะคะ อินเทอร์เน็ตของเราก็หมด เมื่อวานไม่ได้เข้าหาเพื่อนๆก็ได้เข้าแต่ตอนเช้านะพี่น้องคะเน็ตบ่ดีนำ กับอัน เตรียมนะคะ สวัสดีพี่ซิวจ้าจากพี่อ้อรังสีมานะคะแอดหนูดีก็บอกว่าขอพักวันเพิ่นว่าอย่างน้อขออภัยด้วยคอมเมนต์นึงไปแล้ว คุณวิไลวันเพิ่นกำลังมายินดีต้อนรับนะคะ เพิ่นว่า สวัสดี สวัสดีทุกๆคนนะคะเพิ่นว่า สวัสดีค่ะแอด อัชราพันธ์ของเราเนาะค่ะเนาะก็มาอีกเนาะค่ะเนาะ สวัสดีบอกว่าสวัสดีพี่แม่สุติมันนะคะ พี่อ้อลังสีมาบอกว่ารัก ความอย่าง สวัสดีค่ะแอด อัชราพันธ์ของเราเนาะค่ะเนาะก็มาอีกเนาะค่ะเนาะ สวัสดี งานสวยมากๆเลยนะคะเป็นงานฝีมือ เพิ่น สวัสดีค่ะเพจใบสอนแก้วพรหมชัย ก็เปิดบ้านแล้วนะคะ มาดามปิ่นของเราก็ สวัสดีเพื่อนรอบห้องค่ะทางบ้านเพิ่นฝนตกพี่น้องอยู่นครพนมฝนบ่ตก มาฝนตกนำทางรถแล่นบ่ได้จอดเช็ดกระจกพี่น้อง เป็นหมอกเป็นจากกันทลาลม ไป ยางชุมน้อยเนาะค่ะเนาะไปยางชุ่มกับบ่ไกลปานใดพี่น้องค่ะ สวัสดีแม่แดงสวัสดีพี่แดงนะคะจาก แม่อุไรนะคะ แม่แอมของเขาก็บอกว่าสวัสดี เพิ่นก็บอกว่าให้ขึ้นเวทีพี่น้องคะน้องใบสอนบ่ได้ขึ้นหลายมือเนื่องจากว่าอินเทอร์เน็ตไม่มีนะคะ อินเทอร์เน็ตของเราก็หมด ทักทายกันค่ะพี่น้องคะเช้าๆกิน ได้รับประทานอาหารมื้อเช้ากันหรือยังเนาะทางนี้ก็ แม่แอมบอกว่าแม่อุไร สวัสดีค่ะแม่อุไรนะคะแม่อุไรของเราไปเด้อจ้า อยากได้ยินเสียง คนสวยจ้า แม่นเนาะแม่เนาะบ่ได้ยินเสียงแอดเฮาโดนแล้วเนาะ เช้า พูดคุยทักทายในสายงานครีเอเตอร์นะคะ ไหลที่ใช้ทำเป็นเสื่อนะเพิ่นก็มาประยุกต์ทำเป็นกระเป๋าแล้วก็กระติบข้าวเนาะค่ะเนาะ คนสวยของเราทุกท่านนะคะ สวัสดีน้องนงคนสวยนะคะ จาก เอส อัชรพันธ์ของเรานะระบบก็เตือนเนาะค่ะเนาะ ก็สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่สิวนะคะแม่สุนะคะเนาะแม่กำลังใจจ้าจากเอ็นมานีนะคะเอ็นหนึ่งออนนี้ของเราก็มาแล้วสวัสดีค่ะจากละวานยังดอกข่อยอ่านบ่ทัน <laughs> เป็นนั้นบอกว่าสวัสดีพี่แม่สุติมันนะคะ พี่อ้อลังสีมาบอกว่ารัก ความอย่างน้องๆคนสวยนะคะ จากกันทลาลม ไป ยางชุมน้อยเนาะค่ะเนาะไปยางชุ่มกับบ่ไก่พันใดพี่น้องค่ะ สวัสดีแม่แดงสวัสดีพี่แดงนะคะ จาก แม่อุไรนะคะ แม่แอมของเขาก็บอกว่าสวัสดี วันนี้แม่ใบซอนก็ ขึ้นเวทีที่ศรีสะเกษนะคะ ทุกคนคะ เราไปแล้วอีกแล้วล่ะพี่แดง สวัสดีค่ะ มาไมเดอร์คอมเมนต์ไป พี่อ้อลังสีมานะคะ พี่วราวันของเราก็บ่ได้อ่านเด้อทีนี้ หามุมอยู่พี่น้องค่ะมาขาตั้งกล่องก็ลืม <laughs> ลืมมาขาตั้งเด้อพี่น้องจ้ะ มาทำนานะคะ ทุกคนคะทำนาให้คุณแม่นะคะ คุณแม่ของแฟนเนาะค่ะเนาะ จะเพิ่นอยู่คนเดียวเนาะ พี่วันบอกว่าสวัสดีแอดหนึ่งนะคะ แอดมังมีของเราบอกว่าสวัสดีจ้าแม่พี่ทุกคนทำให้เกิดความอ้วน หรือว่า เกี่ยวกับความดันนะพี่น้องคะ น้ำตาลความดันประมาณนั้น แม่วดีรัตน์คนสวยก็มาแล้วมื้อเช้านี่กะ ทุกอย่างครบเนาะเพิ่นก็จะปลดล็อกให้เฮา ตอนนี้เราก็สู้ๆไปก่อนนะคะ เหลื่อมตาบ่พี่น้องสองคลิปพี่น้องบ่ได้ฮอด3มื้อวาน <laughs> จัก พอยังก็เอาลงไปก่อนนะพี่น้องค่ะ พอดีดึกมาแล้วก็นอนหลับป๋าโทรศัพท์เลย ทักทายกันค่ะพี่น้องคะเช้าๆกินได้รับประทานอาหารมื้อเช้ากันหรือยังเนาะทางนี้ก็เตรียมของเตรียมยังเดินทางเนาะค่ะเนาะ ก็ มา ประมาณ4 โมงเย็นของเมื่อวานเนาะ <laughs> มา2-3 มื้อปานใหญ่บ้าน มาส่งกำลังใจนะคะ แต่ว่าเฮาก็เปิดไฟตัดหมอกแต่ก็บ่อยู่พี่น้องคะ บ่อยู่ต้องลงมาเช็ดกระจกซะก่อน บ้านเพิ่นฝน แม่สูเพิ่นก็ว่าสวัสดีน้องใบสอนเพิ่นว่ามาดามปิ่นเพิ่นก็บอกว่าสวัสดีน้องใบสอนนะคะ มาส่งกำลังใจจ้าก็ ขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะ ระบบก็เตือนเนาะค่ะเนาะ ก็สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ซิวนะคะ แม่สุนะคะเนาะแม่ เนาะ แม่อุไรก็บอกว่าสวัสดีค่ะน้องพึ่งอยู่ใส่เนาะน้องพึ่งเพิ่นอ่านคอมเมนต์เก่านี่ล่ะร้อนร้อนไหมคะร้อน <laughs> อาบน้ำผมก็ยังบ่แห้งยังว่าร้อนอยู่พี่น้อง ทักทายกันค่ะพี่น้องคะเช้าๆกิน ได้รับประทานอาหารมื้อเช้ามื้อ